มาพี่น้อง มื้อนี้พามากินปลาส้ม กินส้มปลา ปลาส้ม ยามเที่ยง โอ้ เสียงก็เป็นจั่งซี้เนาะ โอ้ ปลาส้ม มาพี่น้องมา โอ้ย เพิ่นเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแพ็กเกจเป็นรูปดอกกุหลาบ เห็นบ่นี่ มา เดี๋ยวมากินนำกัน นี่ เบิ่ง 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 โอ้ย สมคำว่าปลาส้มเนาะพี่น้อง ปลาแซลมอนเด้อ แซลมอน มาบัดนี้ เอา เทซอสลงไปก่อน โอ้ย ฮูซอสมันก็ได้เนาะ พี่น้อง จักคำ จักคำ จักคำหนึ่ง จักคำหนึ่งก่อนเด้อ นี่ ปูนนะ ปูนนะ โอ้ แครอท ผัก นี่ มาพี่น้อง
โอ้ เดี๋ยวนี้บอกมันมีน้ำจิ้มนี้มานะ
มา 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 พี่น้อง มาบัดนี้ โอ้ นี่น้ำจิ้มนี่ก็มีนะครับ เดี๋ยวสิจิ้มซอส ว่าสิกินกับซอสฝาเขียว เห็นบ่ ซอส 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 อื้อหือ ปลาส้มพี่น้อง เทื่อแรก เทื่อแรก จั่งซี้ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมพี่น้อง มา กิน ปลาส้มพี่น้อง นี่ สุดยอด กินก่อนพี่น้อง มาแซ่บตั้งแต่ปลาส้ม เอาทำเนี่ยพี่น้อง